เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการไปสดๆร้อนๆนี่เองนะครับสำหรับ XPENG นะครับรถยนต์ที่ไม่ได้ขายเพียงแค่รถยนต์นะแต่ขายประสบการณ์การขับขี่นะครับนี่คือรุ่น G หก นะครับเป็น เอส ยู วี นะครับดูแล้วสวยงามในเรื่องของดีไซน์ซึ่งเป็นสิ่งที่ XPENG เน้นอยู่แล้วนะครับนี่คือดีไซน์ภายนอกนะครับความคมของไฟนะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็ดูสวยงามดีนะครับ ในขณะที่ถ้าไปดูที่ตัวล้อนะครับใช้ยาง Michelin Pilot เนี่ยก็ถือว่าเป็น feeling sport ล้วนๆนะฮะและน่าจะรับกับช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างที่ผมชอบมากๆแล้วผมถือว่าเป็นช่วงล่างในตำนานนะครับแล้วมันก็ยังไม่ไปไหนยังใช้อยู่ก็คือ Double Wishbone นะฮะสำหรับช่วงล่างด้านหน้าแล้วก็ เป็น multi-link สำหรับด้านหลังนะครับนี่คือลุค ดีไซน์ดูแล้วโฉบเฉี่ยวดีนะฮะสำหรับตัว G หก นะครับดูด้านหลังนะดูความมนแล้วก็เรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นี่ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วมันก็มีผลสำหรับพื้นที่นะฮะการใช้สอยในตัวรถอย่างสมมุติว่าถ้ามาดูนะครับด้านหลังเนี่ย เปิดออกมาก็โอ้โห ถ้าจะ ขนของกันไปนี่ก็เรียกว่าสบายเลยนะครับคราวนี้มาดูรายละเอียดภายในกันดีกว่าเริ่มจากเบาะหลังก่อนนะครับนี่ฮะโอ้โห นั่งได้สบายโออานะครับแล้วแน่นอนนะฮะสำหรับรถไฟฟ้านะฮะ มันก็ไม่ต้องมี drive shaft นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะ ราบและเรียบนะครับเพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้านั่งกันสามคนเนี่ยคนที่จะนั่งตรงกลางตรงเนี้ยนะฮะถ้ามานั่งเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะเนี่ยสบายเลยครับ คือถ้าเกิดเรามีเราจำกันได้ประสบการณ์แบบแบบรถ สันดาปที่มีที่ขับเคลื่อนล้อหลังแล้วต้องมี drive shaft เนี่ยอาจจะต้องกางขากันออกนะแต่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องนะฮะนั่นก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งอ่ะทีนี้กระเถิบมาปุ๊บนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นฟีเจอร์นะฮะของรถคันนี้นะฮะก็คือนี่ฮะ นี่สมมุติว่าถ้ามีพลขับนะฮะก็ เรียกว่านั่งได้อย่างสบายนะฮะหลังคาก็เป็นแบบซันรูฟนะฮะมองเห็นนะครับในวันที่ท้องฟ้าสดใสนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะฮะฟีเจอร์ที่ เรียกว่าอาจจะโดดเด่นของรถคันนี้นะครับมัน ฉลาดพอที่จะสามารถที่จะจอดรถเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นก็เป็นฟีเจอร์ที่หลายๆคนชอบตอนนี้เพราะว่า ในเรื่องของการจอดรถเนี่ยบางคนอาจจะไม่ถนัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่ถนัดนี่ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ดีของ รถคันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูข้างหน้านะฮะเบาะคนขับครับว่าเป็นยังไงครับโอ้ผมชอบมากผมชอบเพราะว่ามันเป็น feeling พวงมาลัยนะครับแล้วก็หน้า หน้าปัดเนี่ยที่แบบว่ามันดู ให้ความรู้สึกเหมือน futuristic เหมือนกับอยู่ในโลกแห่งอนาคตจอบ่งบอกข้อมูลเนี่ยก็เห็นชัดเจนนะฮะนั่งสบายนะฮะคือใครขับรถแล้วก็มีมีมีตรงนี้ให้นะคือเท้าแขนได้ ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็ เอาเครื่องดื่มมาวางได้เรียกว่าพร้อมนะสำหรับการขับขี่นะเพราะฉะนั้น แล้วดูข้างในนะ วัสดุที่เลือกใช้ค่อนข้างที่จะดูดีหรูหรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูตรงนี้แล้วเนี่ยชอบแล้วนะฮะแต่ว่า ถ้าจะให้ได้ใจจริงๆในส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเดี๋ยวจะต้องรอนะฮะเพราะว่าอยากไปทดสอบไอ้ ช่วงล่าง Double Wishbone กับ Multi Link เนี่ยซึ่งว่ากันว่าดีมากนะครับอันนั้นก็คงต้องรอไปก่อนแต่ว่าณเบื้องต้นเนี่ยกับการเปิดตัวเนี่ยได้มาดูรถ G หก คันนี้ได้ลองนั่งดูเนี่ยก็ค่อนข้างชอบนะฮะส่วนงานบรรยากาศการเปิดตัวนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศการเปิดตัวนะฮะของ XPENG ในประเทศไทยแล้วก็ตัว XPENG G หก ด้วยครับ ก็ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์การเปิดตัวรถที่อลังการและไม่ธรรมดานะครับก็แน่นอนครับ XPENG ไม่ได้ขายเฉพาะตัวรถนะฮะขายประสบการณ์นะครับ สำหรับราคาดูแล้วน่าสนใจมากๆนะฮะ Standard Range เนี่ยประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับส่วนตัว Long Range เนี่ยก็ล้านหกนะครับจำง่ายๆ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดูแล้วก็ไม่ได้เป็นราคาที่ห่างไกลเกินไปเพราะฉะนั้นรถคันนี้น่าสนใจจริงๆแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยก่อนที่จะให้ใจเป็นเต็มๆนะฮะเดี๋ยวต้องรอจังหวะไปทดสอบว่าเจ้าช่วงล่าง Double Wishbone ข้างหน้าแล้ว Multi Link ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะถ้าเกิดว่าไปลองแล้วชอบเลยนี่ ยกนิ้วให้สองนิ้วเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอวันนั้นก่อนนะครับซึ่ง Auto Salon เนี่ยเดี๋ยวจะไปทดสอบรถคันนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าประสบการณ์การขับขี่ในช่วงทดสอบเป็นยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ติดตามได้นะฮะทาง Bangkok Auto Salon นะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ XPENG นะฮะก็เข้าไปดูได้ตามโชว์รูมต่างๆนะครับ